ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ ค่ะรอบนี้เป็นรอบบ่ายเป็นรอบพิเศษนะคะ เป็นรอบโอกาสดีนาทีทองค่ะ ค่ะผืนนี้แปดร้อยไม่ขายขายอยู่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นรอบโอกาสดีนาทีทองค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะเป็นหมี่ขั้นนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นหมี่ขั้นเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทจะมีอยู่สองผืนนะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทมีสองผืนค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นรอบพิเศษรอบโยนพิเศษโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สภาพดีนะคะเต็มสองเม็ดนะคะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดรุ่นแปดร้อยไม่ขายขายเจ็ดร้อยบาทค่ะรอบพิเศษโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะเป็นรอบพิเศษค่ะ ค่ะเป็นรอบโอกาสดีนาทีทองค่ะรอบพิเศษนะคะ ค่ะต่อเลยค่ะ นี้ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยไม่ขายขายหกร้อยนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นรอบโอกาสดีนาทีทองนะคะรอบพิเศษค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบพิเศษค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะเป็นรอบพิเศษนะคะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทนะคะเป็นผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะเจ้าเก่านะคะ นี่ก็หกร้อยบาทค่ะผ้าไม่มีตำหนินะคะเป็นรอบพิเศษโอกาสดีนาทีทองค่ะ รอบราคาหกร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะรอบโอกาสดีนาทีทองนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทนะคะเป็นหมี่ขั้นนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นนะคะหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะเงินหกร้อยบาทมีค่านะคะสวยทนสวยนานค่ะ รับผ้าไหมมือสองกับแม่บวรลักษณ์ขึ้นไปเนี่ยค่ะเป็นผ้าที่สวยทนสวยนานนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นรอบพิเศษรอบโอกาสดีนาทีทองนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทค่ะ รอบพิเศษนะคะเป็นผ้ามือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทรอบพิเศษค่ะ ค่ะเป็นรอบโยนพิเศษนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นรอบพิเศษค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะเป็นมือสองค่ะไม่มีตำหนินะคะรอบพิเศษค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะมันเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนี่ก็หกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะที่ให้ชม ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนะคะเป็นรอบพิเศษโอกาสดีนาทีทองเจ็ดร้อยไม่ขายนะคะ ขายหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ